สวัสดีค่ะทุกคน SkincareReview by JBook อี พี นี้นะคะ นั่นก็คือแบรนด์นี้เลยค่ะ INGU จ้า เหตุผลเดียวที่บุ๊กเลือกรีวิวแบรนด์นี้นะคะ เกิดจากดิฉันเป็น เอฟ ซี เจ้าของแบรนด์ เหตุผลเดียวเท่านั้นเลยจ้ะ เพราะว่ามีความชื่นชอบในตัวเจ้าของแบรนด์มาก ติดตามเขามานาน แล้วก็คิดว่าผลิตภัณฑ์ที่เขาทำเนี่ยก็คงก็คงดี เพราะเขาก็คือเป็นกูรูท่านหนึ่งเหมือนกันนะ อ่ะ ในส่วนของ อี พี เนี่ยนะคะ บุ๊กจะแยกออกเป็น สาม ส่วนนะ ส่วนแรกก็คือจะเป็นการรีวิว SkinCare แต่ละตัวโดยรวมหลังจากที่บุ๊กใช้แล้วว่าตัวไหนบุ๊กชอบ ตัวไหนไม่ชอบ ส่วนที่สองก็คือจะเป็นวิธีการใช้ และส่วนที่สามก็คือเป็นคำแนะนำก่อนการซื้อนะ งั้นเดี๋ยวเราไปเริ่มกับตอนแรกกันเลย อ่า ตัวที่หนึ่งนะคะ จะเป็นตัว cleanser นะคะ ตัวนี้จะเป็นตัว Hydrating Gentle Cleanser นะคะ ก็เป็น เป็นตัวล้างหน้า ตัวทำความสะอาดหน้าธรรมดานะ เนื้อครีมของเขานะ นี่ ถ้าใช้ไม่หมดจริงจะไม่เอามารีวิว <laughs> เนื้อครีมของเขาก็จะเป็นใสๆแบบนี้นะ ถ้าเจอน้ำเจออะไรไป ก็จะเป็นฟองนะ เป็น เป็น เป็นที่ทำความสะอาดหน้าแบบมีฟอง ส่วนตัวก็ถือว่าก็โอเคสะอาด แล้วก็ล้างไปหน้าก็ไม่ตึงเอียดหรือแบบ ไม่ ไม่ ไม่รู้สึกระคายเคืองอะไรใดๆนะ ก็ถามว่าผ่านไหมก็ได้ ก็โอเคใช้ได้ค่ะ หน้าชุ่มชื้นดี อ่า ตัว Core Product ของเขาตัวที่สองก็จะเป็นตัว Green Tea Calming Cream ตัวนี้จะเป็นเหมือนตัว Moisturizer นะคะ ซึ่งบุ๊กตัว ตัวส่วนตัวบุ๊กเองจะเป็นคนที่มีผิวผสม คือทั้งมันและ และแห้งเนาะ ถามว่าใช้ได้ไหมใช้ได้ แต่บุ๊กคิดว่าคนที่แบบหน้ามันอะก็คงอาจจะไม่เหมาะเท่าไหร่ เพราะว่าเขามีความชุ่มชื้นค่อนข้างเยอะนะ เนื้อครีมเขาก็จะเป็นแบบนี้ นี่ เนื้อครีมเป็นแบบนี้ โอเคเลย ชุ่มชื้นเลย ชุ่มชื้นมากๆ อันนี้ดีค่ะ ก็เป็นตัว มอยเจอไรเซอร์ อีกตัวหนึ่งที่ค่อนข้างดีเหมือนกัน ส่วนตัวที่สามคือกันแดดจ้า เอส พี เอฟ ห้าสิบ นะ ตัวเนี้ยคือบุ๊กชอบมาก เพราะว่าก่อนหน้านั้นอ่ะ คือบุ๊กใช้ Round Lab เนาะ เป็นกันแดดของเกาหลี ซึ่งตัวนั้นอ่ะจะเป็นกันแดดที่บุ๊กคิดว่ามันเหมาะสำหรับคนที่ไม่ได้ใช้พวก cushion หรือว่ารองพื้นหลังจากที่เราใช้กันแดด แต่ตัวเนี้ยคือเหมาะ เหมาะกับคนที่แบบ เอ่อ ใช้รองพื้นหรือตัวกันแดดตามหลัง เพราะว่าเวลามันเป็นครีมน้ำนมก็จริง แต่เวลาคือทาไปแล้วอ่ะ คือเขาจะซึม แล้วสีผิวหน้าของเราอ่ะ มันจะกลืนเป็นสีอย่างเงี้ยค่ะ มันจะกลืนเป็นสีเราเลย คือสมมุติหน้าเราเป็นแบบเราเป็นคนผิวอมเหลืองเนาะ เราทาตัวนี้ลงไป มันก็จะเป็นผิวอมเหลือง เวลาเราลงรองพื้นหรือ cushion สีมันจะไม่เพี้ยนมาก แต่ว่าถ้าในส่วนของพวกเราแลบที่แบบว่าเนื้อครีมเป็นสีขาวขุ่น แต่ทาออกไปแล้วคือมันยกระดับสีผิวของหน้าไปอีกหนึ่ง หนึ่ง หนึ่งสีเลยอะ คือแบบนั้นอะบุ๊คคิดว่ามันไม่เหมาะกับการใช้รองพื้นกับ cushion ต่อ แต่ว่าของ INGU อะ คือเขาทำออกมาได้แบบ ซึมแล้วสีเป็นสีผิวเดิมที่เรามี ก็ถือว่าโอเคนะ ตัวนี้ใช้ได้ซึมเร็วแล้วก็ไม่เหนอะมาก ตัวนี้ผ่านเลย อ่ะ มาดูในตัว Active ตัวที่เป็นแบบตัวที่มี Active Ingredient ที่มี ส่วนผสมที่ค่อนข้างที่จะแบบ ชูโรงขึ้นมาว่าสำหรับเพื่อแก้อะไรบ้าง ทำอะไรบ้างนะ ในตัวแรกก็คือตัวนี้จ้ะ โฟร์ ดี Acne Clearing Toner ตัวนี้นะคะ จะเป็นแบบไว้ใช้สำลีชุบแบบนี้ หรือ บุ๊กไปถามเขาเขาบอกว่าอาจจะไม่ต้องใช้สำลีก็ได้ใช้เป็นเหมือนน้ำตบก็คือแถบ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 ลงบนใบหน้าอย่างแบบนี้เลย นี่ แถบลงไป ตัวนี้ช่วยเรื่อง acne นะที่เขาบอกอ่ะก็คือแบบช่วยลดสิวช่วยลดอะไร โดยส่วนตัวหลังจากที่ใช้ไปแล้ว ถามว่าแพ้ไหมตัวบุ๊กไม่ได้แพ้ตัวนี้นะ ถามว่าช่วยลดสิวไหม มันก็ ไม่ได้แบบเห็นผลว่าลดขนาดนั้น แต่มันก็อาจจะช่วยได้บ้างมั้ง อันนี้บุ๊กก็ไม่รู้เพราะว่าโดยส่วนตัวคือเป็นคนที่ไม่ค่อยมีปัญหาเรื่องสิวอยู่แล้ว แต่ถามว่าใช้ไหม ใช้ เพราะว่าชอบเจ้าของแบรนด์ จบนะ อ่า ตัวที่สองคือตัวนี้ โฟร์ ดี Brightening Booster Serum เนื้อครีมเขาจะเป็นแบบนี้นะคะ นี่ เป็นแบบนี้ เป็นเซรั่มซึมง่าย แล้วตัวแบรนด์เขาบอกว่าตัวนี้เนี่ยจะช่วยลดเม็ดสีเมลานินที่เกิดขึ้นบนใบหน้า โดยส่วนตัวบุ๊กนะ ถ้าใช้ตัวนี้นะ คือบุ๊กชอบ เอ่อ วิตซีของตัว CeraVe มากกว่า คือถ้าจะพูดถึงในเรื่องของการลดริ้วรอยด่างดำหรือแบบ เอ่อ ปรับสีผิวให้สว่างขึ้นอะไรแบบเนี้ย บุ๊กคิดว่าตัว CeraVe เขาเห็นผลชัดเจนกว่าตัวนี้ เพราะฉะนั้นตัวนี้ต้องขออภัยด้วยน้องไม่ได้เข้ารอบนะจ๊ะ แต่นอกนั้นก็คือเข้ารอบหมดเลย ก็ถือว่าโอเค เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของแบรนด์คือบุ๊กชอบหมด อ่ะ ตัวต่อไป Green Tea Retinol Repair Shot ตัวนี้นะคะ เนื้อครีมเขาจะเป็นแบบนี้ นี่ เป็นเล็กๆแบบนี้ ความเรตินอลที่รู้ๆกันก็คือช่วยในเรื่องของ anti aging และลดรอยจุดด่างดำที่เกิดจากสิว ในเรื่องของ anti aging ก็ขอให้ผ่านไป เพราะว่าเรื่องนั้นคือใช้ SkinCare มันต้องใช้แบบยาวมากๆเป็นปี ถ้าใช้แบบเดือนสองเดือนหรือหมดเซตอย่างเงี้ย มันอาจจะไม่ได้เห็นผล แต่ที่นางเห็นผลชัดเจนนะคะ ก็คือเรื่องรอยด่างดำจากสิวค่ะ คือบุ๊กลองใช้แล้ว รอยด่างดำจากสิวคือจางเร็วลงจริงๆ ถ้ายิ่งใช้ร่วมกับผลิตภัณฑ์ที่เป็นแบบวิตซีเหมือนตัว brightening หรืออะไรแบบเนี้ย ก็คือน้องไปไวมากนะคะ เนี่ยอย่างตรงเนี้ยเห็นไหม เนี่ยประมาณสัปดาห์สองสัปดาห์ถ้าใช้นางแบบครบเต็ม cycle ของนางนะคะ ไปค่ะ หายเร็วจริง อันนี้ confirm และตัวสุดท้าย ทุกคน ตัวนี้รักมาก ก็คือ Glow Peptide Balm เป็นลิปมัน ซึ่งมีความ glow มากๆ และให้ความชุ่มชื้นมากๆ ซึ่งตอนที่บุ๊กซื้อเขายังไม่ได้ผลิตสีอื่นๆเพิ่มเติมมาเลยนะคะ ปัจจุบันคือผลิตสีแดง สีเชอร์รี่ สีอะไรเต็มไปหมดแล้ว แต่ว่าตัวนี้คือตัวแรกที่บุ๊กซื้อมา คือแบบไม่มีสีเลย นี่ลองดูนะ เนี่ย มันเป็นบำรุงแล้วคือมีความมันวาวมาก แล้วก็คืออยู่มันวาวเนี้ยไปอีกนาน ก็คือชอบมากตัวนี้นะคะ ตัวนี้ก็ควรหาซื้อหาตาม สรุปทั้งหมดแล้วโดยรวมคือบุ๊กชอบเกือบหมดเลย ยกเว้นตัวนี้ตัวเดียวที่บุ๊กคิดว่ามีของยี่ห้ออื่นที่ดีกว่านะ ส่วนนอกนั้นบุ๊กรักหมดเลย ไม่เสียใจเลยที่ซื้อยกเซตนะอ่ะ มาในส่วน part ที่สองนะคะ ที่บอกว่าใช้ยังไงวิธีการใช้ คือจริงๆแล้วอ่ะไม่ว่าหน้าเราจะด้านช้ามากขนาดไหนนะคะ ถ้าเราใช้ตัวที่มันเป็นแบบกรดเยอะๆๆๆพร้อมกันหมดอ่ะ หน้าเราก็ระคายเคืองได้ ซึ่งถ้าใครเป็น เอฟ ซี ของเจ้าของแบรนด์อ่ะ ก็จะเคยผ่านหูมาแล้วแหละกับคำว่า skin recycling เอ้ย ไม่ใช่ skin cycling ไม่ใช่ recycling skin cycling นะคะทุกคน เขาให้ใช้ตามแบบนี้เลย เดี๋ยวบุ๊กขึ้นชาร์ตให้ดูค่ะ นี่คือชาร์ตของเขานะคะ skin cycling นะคะ คือที่จำเป็นที่จะต้องมีเลยก็คือตัว core product ของเขาคือ สาม ตัวนี้ ก็คือ cleanser แล้วก็ moisturizer แล้วก็กันแดด สาม ตัวนี้เป็น core product นะคะ ที่จะต้องใช้ทุกวัน ตามด้วยตัวนี้เป็นตัว active ต่างๆ ที่เราจะต้องแบ่งใช้วันละ หนึ่ง อย่างเท่านั้น อย่างสมมุติว่าวันแรกเราก็จะใช้เป็นตอนเช้าก็จะเป็น cleanser และตามด้วย Acne ตามด้วย มอยเจอไรเซอร์ แล้วก็กันแดด นี่คือวันแรกใช้ได้ทั้งเช้าและเย็น วันที่สองถัดมา เราเอาน้องออก เราเพิ่มตัวนี้ไปค่ะ นี่ เรตินอล ก็ใช้ cleanser เรตินอล มอยเจอไรเซอร์ แล้วก็กันแดด อย่างนี้ทั้งเช้าและเย็น เขาบอกว่าใช้ได้ทั้งเช้าและเย็นนะคะ ส่วนวันที่สาม พักจ้ะ เหลือแค่ core product แค่นั้นพอ พอวันที่สี่ เพิ่มจ้ะ นี่ เพิ่มน้องเข้ามา ก็คือสับใช้ อย่าใช้ทุกวันรวมกันทั้งหมด ไม่งั้นมันก็จะพังและเกิดการระคายเคืองเหมือนดิฉันนะคะ อันนี้ก็คืออยากมาเล่าสู่กันฟังนะอ่าต่อมาในส่วนของส่วนที่สามก็คือคำแนะนำก่อนการซื้อ จริงๆแบรนด์นี้เขามีสมาชิกนะทุกคนไม่ว่าจะในแอปส้มหรือแพลตฟอร์มต่างๆก็ตาม ทุกคนสามารถ add ไลน์แล้วก็ไปสมัครสมาชิกของเขาได้ มันจะมีปุ่ม Member ตรงนี้ทุกคน ทุกคนก็กดเข้าไปตรงปุ่ม Member นะ พอเป็น Member เสร็จปุ๊บ เนี่ยเขาก็จะมีให้ให้ลิงก์กับ Account ของ Shopee Lazada แล้วก็ Line My Shop ของเรา ซึ่งทุกๆการซื้อมันก็จะมีแต้มสะสมนะคะ แล้วทุกๆสิ้นปีคุณสามารถเอาแต้มสะสมมาแลกของรางวัลได้ ซึ่งดิฉันพลาดมาแล้ว เพราะฉะนั้นใครที่ผ่านคลิปนี้มาก็อย่าลืมไปสมัครสมาชิกก่อนสั่งซื้อนะจ๊ะ สำหรับวันนี้ก็แค่นี้นะ สำหรับแบรนด์ INGU ก็ถือว่าผ่านผ่านผ่านบายจ้า แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าจ้า